สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตบ้านครับ ติดฝ้าแล้วครับ แบบที่เนี่ย ติดฝ้าหมดแล้วครับ นี่เห็นบ่ครับ ติดฝ้า เหลือฝั่งนี้ครับ นี่ ติดฝ้าหมดแล้ว ข้างในก็แม่นติดไปบุ ติดมาหมดแล้วเด้อครับ อันนี้ก็ติดมาได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าหม่องนี้หลุบนี่ นี่ครับ หม่องนี้เห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่ รู้สึกว่ามันหลุบ ผมรู้สึกว่ามันหลุบ แต่ว่า จังหวะอะไรวะเนาะ หมูหมาแมว นี่ ข้างในใส่ฝ้าเสร็จแล้วเด้อครับ นี่ครับ กำลังไล่ฝ้า แต่ว่าเพิ่นยังปล่อยฮูจงโปงอยู่นะครับ นี่ ฝั่งนี้ติดแล้วครับนี่ ติดมาหมดแล้ว ติด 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 ติดมาหมดแล้ว นี่ฝั่งนี้ แต่ว่าข้างหลังบ่ทันได้ติดครับ เหลืออีกนิดนึง แล้วก็เหลือปูกระเบื้อง ปูกระเบื้อง เฮ็ดไฟ ก็สิแล้วครับ นี่ เหลือปูกระเบื้องครับ กระเบื้องบ่ทันได้ปู อันนี้เป็นกระเบื้องนี่ กระเบื้องเป็นสีนี่ พออยู่ได้ พออยู่ ให้เบิ่งกว้างๆ แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็งามอยู่เด้ล่ะครับ นี่ เฮ็ดแบบโมเดิร์นโมเดิร์น สวยดี น่ารักดีครับ ผมมักอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดฝามานี่ เสร็จทีแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งดูๆ นะครับ เหลือเฮ็ดฝาแล้วแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่ง แล้วก็เหลือทาสี ไปซื้อสีมาแล้วครับ ทาสี อันนี้ก็เฮ็ดหมดแล้ว ทาสี เหลือทาสีปูกระเบื้อง นี่แหละครับ แล้วก็เฮ็ดไฟ แล้วก็เดี๋ยวเอาแอร์มาติดพร้อม ฝากบรรยากาศไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ